สนับสนุนโดย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ข่าวท้องถิ่นกับสำนักข่าว GTV News ประจำวันที่ 23 ธันวาคม 2567 ค่ะ พบกับดิฉัน จุฑามาศเพชรอยู่ เรามาเริ่มข่าวแรกกันเลยค่ะ สุวัฒน์เปิดคอนเสิร์ตจากศิลปินแจ๊สระดับโลกและแนวหน้าของไทยค่ะ ช่วงค่ำวันที่ 21 ธันวาคม 2567 นายสุวัฒน์ ลิปตพัลลภ อดีตรองนายกรัฐมนตรี เป็นประธานเปิดงานหัวหิน Jazzical Festival มีนายสิทธิชัย สวัสดิ์แสน รองผู้ว่าราชการจังหวัด รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ นายพลกิจพวงวลัยศิลป์ นายอำเภอหัวหิน นางอุษาพวงวลัยศิลป์ นายกกิ่งกาชาดอำเภอหัวหิน และแขกผู้มีเกียรติจำนวนมากร่วมงาน ที่หัวหินคอนเวนชั่นเซ็นเตอร์ชั้น 1 ศูนย์การค้าบลูพอร์ตหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ศูนย์การค้าบลูพอร์ตหัวหินร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สถานเอกอัครราชทูตณกรุงมอสโก และพันธมิตรภาคเอกชนไทยและรัสเซีย สร้างปรากฏการณ์ทางดนตรีที่น่าประทับใจกับงานแจ๊สที่หลายคนรอคอย กับการแสดงร่วมกันระหว่างวงแจ๊สและดนตรีไทยที่ผสมผสานวัฒนธรรมดนตรีตะวันตกและตะวันออกได้อย่างลงตัว การแสดงศิลปวัฒนธรรมไทยที่ชมได้ยากจากศิลปินระดับมาสเตอร์ของเมืองไทย โดยอาจารย์นพพรเพลิดแผ้ว นักแสดงขับเสภามืออาชีพ ในบทเสภาเรื่องราวของความสัมพันธ์อันดีและการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมและการท่องเที่ยวไทยรัสเซีย ที่แต่งขึ้นพิเศษสำหรับงานนี้โดยเฉพาะ จากนั้นสนุกกันต่อกับวงสวิงคิง ที่มาพร้อมกับแขกรับเชิญพิเศษสปายโกลเด้นซอง น้องอิงดาว และดีว่าสาวเสียงทรงพลังแก้มวิชญานี ปิดท้ายด้วยการแสดงที่ทุกคนรอคอย กับวงดนตรีแจ๊สระดับโลกไอกอร์บัสแมนควอเต็ตที่นำโดยอีกอร์บุตแมน ศิลปินแห่งชาติจากรัสเซียที่สร้างความสนุกและความประทับใจให้กับผู้เข้าร่วมชมคอนเสิร์ตในครั้งนี้เป็นอย่างมาก นายสุวัฒน์ ลิปตพัลลภกล่าวว่า การจัดคอนเสิร์ตหัวหิน Jazzical Festival ครั้งนี้ถือเป็นหนึ่งในกิจกรรมสำคัญที่ช่วยกระตุ้นการท่องเที่ยวในช่วงปลายปีได้อย่างยอดเยี่ยม ซึ่งเมืองหัวหินถือเป็นเมืองตากอากาศระดับโลกที่มีชื่อเสียงมาอย่างยาวนาน นอกจากนี้ยังเป็นเมืองที่มีชื่อในเรื่องของดนตรีแจ๊สที่ผ่านมาเคยมีการจัดกิจกรรมที่มีนักดนตรีที่มีชื่อเสียงระดับโลกมาเล่นมากมาย การจัดงานครั้งนี้เป็นการตอกย้ำภาพลักษณ์การเป็นเมืองแห่งศิลปะและดนตรีของหัวหิน มนต์เสน่ห์ดนตรีแจ๊สให้กับเมืองหัวหิน และการที่ศิลปินระดับโลกอย่างอีกอร์บุตแมน มาร่วมแสดงในคอนเสิร์ตครั้งนี้ ช่วยสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับหัวหินในฐานะเมืองที่สามารถรองรับกิจกรรมระดับนานาชาติได้ ด้วยความร่วมมือจากหลาย ๆ ฝ่ายในการที่มีเป้าหมายในการพัฒนาหัวหินเป็นเมืองท่องเที่ยวระดับโลก ซึ่งการจัดคอนเสิร์ตแจ๊สจากนักดนตรีระดับโลกจากมอสโก ได้รับการตอบรับที่ดีเยี่ยมจากนักท่องเที่ยวชาวรัสเซียและนานาชาติ สะท้อนให้เห็นถึงศักยภาพของหัวหินในการดึงดูดนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติและสร้างรายได้ให้กับประเทศ และอีกหนึ่งไฮไลท์ของงานคอนเสิร์ตในครั้งนี้ สร้างความสนใจให้กับผู้ชม คือการผลักดันแคมเปญ Blue Port กอดโลก ซึ่งเป็นโครงการรักสิ่งแวดล้อมที่มุ่งเน้นการสร้างคุณค่าหมุนเวียนและการอยู่ร่วมกับชุมชนอย่างยั่งยืน โดยภายในงานมีการบริหารจัดการและคัดแยกขยะอย่างเต็มรูปแบบ เพื่อลดปริมาณขยะและนำขยะกลับมาใช้ประโยชน์ใหม่ ในลักษณะที่เหมาะสม ซึ่งงานหัวหิน Jazzical Festival ในครั้งนี้ ได้แสดงถึงความมุ่งมั่นในการสร้างงานเทศกาลที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ซึ่งได้รับกระแสตอบรับที่ดีเยี่ยมจากผู้เข้าร่วมงานทุกคนอีกด้วย คึกคักรับสมัครนายกและสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดประจวบคีรีขันธ์วันแรกค่ะ วันที่ 23 ธันวาคม 2567 บรรยากาศการเปิดรับสมัครนายกและสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดประจวบคีรีขันธ์วันแรกเริ่มคึกคักตั้งแต่ช่วงเช้า มีผู้สมัครมารอลงเวลาเพื่อยื่นเอกสารเป็นจำนวนมาก และมีกองเชียร์มารอให้กำลังใจกันอย่างอบอุ่น โดยมีนายกิติพงศ์สุภาคกุลรองผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ในฐานะประธานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดประจวบคีรีขันธ์พร้อมด้วยกกต.จังหวัดประจวบคีรีขันธ์พร้อมเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องมาดำเนินการรับเอกสารการสมัครตามขั้นตอน โดยวันแรกวันนี้มีผู้สมัครนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดประจวบคีรีขันธ์จำนวน 2 ราย โดยเรียงลำดับจากผู้มาลงเวลาคนแรกคือหมายเลข 1 นายนิติหรือซีปังศรีสกุล ผู้สมัครหน้าใหม่ ลูกชายคนเล็กของดร.วิชิตปลั่งศรีสกุล อดีตสสประจวบคีรีขันธ์ลงสมัครอิสระไม่สังกัดพรรคการเมืองใดในนามทีมประจวบหนึ่งเดียว และหมายเลข 2 นายสราวุธหรือไหลลิ้มอรุณรักษ์อดีตนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดประจวบคีรีขันธ์สมัยที่ผ่านมา ในส่วนของผู้สมัครสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ซึ่งแบ่งเขตเลือกตั้งออกเป็น 30 เขต มีผู้สมัครหน้าเดิมและผู้สมัครหน้าใหม่มายื่นเอกสารสมัครรวมทั้งสิ้นกว่า 100 คน โดยผู้สมัครที่คึกคักมากที่สุดจะอยู่ที่อำเภอหัวหิน ซึ่งมี 7 เขตเลือกตั้งและมีผู้สมัครบางเขตถึง 6 คน เขต 3 หัวหิน ภายหลังยื่นใบสมัครตรวจสอบเอกสารและได้หมายเลขประจำตัวแล้ว ผู้สมัครได้ลงมาพบปะประชาชนที่มารอให้กำลังใจอยู่ด้านหน้าหอประชุม องค์การบริหารส่วนจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ อาทินายจักรพันธ์ปิยพรไพบูลย์ สสประจวบคีรีขันธ์เขต 2 นายสังคมแดงโชติ สสประจวบคีรีขันธ์เขต 1 นายทรงเกียรติลิ้มอรุณรักษ์ประธานสโมสรประจวบ FC ที่มาให้กำลังใจนายสราวุธลิ้มอรุณรักษ์หมายเลข 2 และนายวิชิตปลั่งศรีสกุลอดีตสสพรรคไทยรักไทย ที่ยกครอบครัวมาให้กำลังใจลูกชายคนเล็กนายนิติปลั่งศรีสกุลที่ลงสมัครนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เป็นครั้งแรก โดยผู้สมัครทั้งตำแหน่งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดและสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดทุกคนส่วนใหญ่ เมื่อลงสมัครและได้รับหมายเลขจากกกต.แล้ว จะเดินทางไปกราบสักการะศาลหลักเมืองประจวบคีรีขันธ์เพื่อความเป็นสิริมงคล และขอพรให้ได้รับการเลือกตั้งจากพี่น้องประชาชนเข้ามาทำหน้าที่ ทั้งนี้การเปิดรับสมัครนายกและสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดประจวบคีรีขันธ์จะเริ่มตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 27 ธันวาคม 2567 และจะเลือกตั้งลงคะแนนเสียงในวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2568 ซึ่งทางกกต.ประจวบคีรีขันธ์เน้นย้ำให้ผู้สมัครทุกคนปฏิบัติตามระเบียบของกกต.อย่างเคร่งครัด
สวัสดีครับผมซีนิติ ฝั่งศรีสกุลนะครับ ผู้สมัครนายกอบจครับวันนี้ก็ มาแต่เช้านะครับวันนี้ก็ได้เบอร์1ครับผมครับผมก็มีความมุ่งมั่นนะครับตั้งใจนะครับ ที่จะนำความรู้นำประสบการณ์ความสามารถนะครับทุกๆด่านนะครับทุกๆอย่างมาช่วยแก้ไขปัญหามาบริหารอบจนะครับแล้วก็มาพัฒนาให้กับจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ก็อยากจะขอฝากเชิญชวนนะครับพี่น้องนะครับรวมถึงเยาวชนทุกคนครับอายุ 18 ปีเป็นต้นไปนะครับอย่าคิดว่าอบจ ไม่สำคัญนะครับเท่ากับการเมืองระดับชาติอบจสำคัญมากๆครับ เกี่ยวกับการเป็นอยู่นะครับของน้องๆของพี่น้องนะครับวิงวอน คุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอานะครับเลือกซีนิติ ปลักศรีสกุลนะครับ ให้มาเป็นนายกอบจของท่านในครั้งนี้ด้วยครับขอบคุณครับ
ครับผมก็เป็นตามระเบียบของการเลือกตั้งนะฮะว่าวาระหนึ่งจะมีระยะเวลาการทำงาน 4 ปีนะฮะผมได้ทำงานมาครบ 4 ปีแล้วนะครับเพราะนั้นก็เป็นตามขั้นตอนว่า จะต้อง ล้างระบบเพื่อที่จะเลือกตั้งใหม่นะฮะการล้างระบบก็คือหมายความว่าให้ประชาชนเป็นผู้ตัดสินว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราได้ทำงาน ไปประสบผลสำเร็จแค่ไหนนะฮะแล้วก็เปิดโอกาสให้คนที่มีความต้องการมีไฟมีความรู้เนี่ยเข้ามา เสนอตัวเพื่อที่จะได้ให้ประชาชนเนี่ยเป็นผู้เลือก เข้ามาเป็นผู้บริหารในองค์การบริหารส่วนจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ต่อนะเพราะนั้นก็ งวดนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญที่เราจะได้รู้ตัวเราเองด้วยว่าเราทำอะไรไปแค่ไหนแล้วก็ประชาชนมีความพอใจแค่ไหนแล้วก็ประชาชนจะเลือกใครเป็นผู้บริหารอบจประจวบต่อไปนะครับครับผมครับก็ในฐานะที่ผมเป็นเข้ามารับสมัครเลือกตั้งอบจประจวบแล้วซึ่งเป็นการปกครองส่วนท้องถิ่นที่ใหญ่ที่สุดนะซึ่งมี ขอบเขตบริเวณนี้ครอบคลุมทั้งจังหวัดนะฮะก็อยากจะเรียกร้องให้ประชาชนที่อยู่ในจังหวัดประจวบเนี่ยให้ความสนใจนะฮะให้ความ ติดตามให้ความสำคัญกับการปกครองระดับท้องถิ่นให้มากขึ้นเพื่อที่เราจะได้มาร่วมกันนะฮะเสนอปัญหาต่างๆเข้ามาร่วมกันคิดร่วมกันแก้ไขร่วมกันบอกกล่าวพวกเราเพื่อเราจะได้มี ความคิดเห็นมีข้อเรียกร้องมีปัญหาต่างๆของประชาชนมารวบรวมเพื่อเราจะได้รวมกันแก้ปัญหาให้ถูกจุด ของจังหวัดเราว่าเราจะเดินไปช่องทางไหนร่วมกันครับผมคิดว่าน่าจะเรียกร้องและให้ประชาชนในจังหวัดเนี่ยมาร่วมกันคิดมาร่วมกันแก้มากกว่าเพื่อจะได้ร่วมกันแก้ปัญหาต่างๆของจังหวัดเราครับผม
หัวหินคึกคักต่างชาติแห่ชมมวยไทยศึกสายเลือดใหม่ค่ะ วันที่ 23 ธันวาคม 2567 ที่เวทีมวยชั่วคราวเดอะเรเจนต์อารีนาชั้น 3 ศูนย์การค้าบลูพอร์ตหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เดอะเรเจนต์อารีนาบลูพอร์ตหัวหิน การกีฬาแห่งประเทศไทยและไทยประกันชีวิต จัดการแข่งขันมวยไทยรายการ Legend Fighting Championship ศึกสายเลือดใหม่ โดยการแข่งขันมีมวยไทยและต่างชาติร่วมขึ้นสังเวียน ทั้งหมด 8 คู่ ปะทะความแกร่ง โชว์ลีลาแม่ไม้มวยไทย สาดอาวุธหมัดเท้าเข่าศอก ใส่กันอย่างสุดมัน หวังอนาคตเป็นนักมวยไทยอาชีพ ท่ามกลางแฟนมวยทั้งชาวไทยและต่างชาติเข้าชมอย่างเนืองแน่น วิวเยาวภาอดีตนักกีฬาเทควันโดโอลิมปิกเหรียญทองแดง ปัจจุบันเป็นผู้จัดมวยไทย Legend FC Legend Fighting Championship กล่าวว่า จากกระแสมวยไทยฟีเวอร์ไปทั่วโลก ทำให้นักท่องเที่ยวต่างชาติตื่นตัวมาเรียนมวยไทยที่ประเทศไทยมากขึ้น ซึ่งอำเภอหัวหินเป็นอีกหนึ่งจุดหมายปลายทางของนักท่องเที่ยวสายมวยไทย มีความพร้อมทั้งสถานที่ท่องเที่ยวที่พักอาหาร และมีค่ายมวยมาตรฐานหลายแห่ง ทั้งในอำเภอหัวหินและอำเภอต่างๆ ในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เหมาะสำหรับการรองรับคนรักมวยไทยมาเก็บตัวฝึกซ้อมเพื่อสร้างประสบการณ์เกี่ยวกับมวยไทย ส่วนการแข่งขันรายการที่เกิดขึ้นโดยวัตถุประสงค์หลักคือ ต้องเป็นเวทีสร้างนักมวยใหม่ๆ ทั้งคนไทยและต่างชาติ ที่สนใจมวยไทยมาร่วมแข่งขันสร้างความพร้อมสู่เวทีใหญ่ต่อไป ปัจจุบันบริษัท The Legend Arena จำกัดได้วางแผนการจัดการแข่งขันมวยไทย ซึ่งเราเป็นเวทีแห่งโอกาสสำหรับนักมวยไทยทุกระดับในปี 2568 ไว้ 3 ระดับ คือ Legend Fighting Championship ศึกสายเลือดใหม่สำหรับนักมวยไทยหน้าใหม่ทั้งคนไทยและต่างชาติ มาร่วมแข่งขันถัดไปเป็น Legend Fighting Championship ศึกมวยรองครองแชมป์สำหรับนักมวยไทยทุกคนที่พลาดแชมป์รายการต่างๆ หรือนักมวยไทยที่เก่งแข็งแรงแต่ไม่มีโอกาสได้แสดงฝีมือ ได้มาชกเพื่อชิงแชมป์ในรายการนี้ และอีกรายการสำคัญ Legend Fighting Championship ศึกชิงบัลลังก์ World Champion ซึ่งเราจะเฟ้นหายอดมวยทั่วโลกมาปะทะกัน เพื่อชิงบัลลังก์แชมป์ของรายการนี้ ซึ่งเป็นแผนงานของปี 2568 ต่อไป และในวันที่ 12 มกราคมนี้ขอฝากแฟนมวยไทยติดตามชมการแข่งขัน Legend FC ศึกมวยรองครองแชมป์รอบชิงชนะเลิศ เราจะเห็นแชมป์คนแรก ซึ่งเราสร้างรายการนี้เป็นเวทีแห่งโอกาสจะนำมวยรอง มวยโดนดอง มาครองแชมป์ให้สำเร็จวิวเยาวภากล่าวในตอนท้าย หนุ่มชาวอังกฤษหัวใจไทยสอนภาษาอังกฤษให้เด็กๆในชุมชนค่ะ วันที่ 22 ธันวาคม 2567 ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ที่ทำการกองทุนแม่ของแผ่นดินหมู่ 3 บ้านบ่อใหญ่ อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี นายจอห์น ฟรอมอิงแลนด์ อายุ 58 ปี ชาวอังกฤษ ที่มีภรรยาชาวไทยมาอยู่เมืองไทยได้ 8 เดือน อาศัยอยู่ที่บ้านโตโนดหลวง อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี ผันตัวมาเป็นครูจิตอาสาสอนภาษาอังกฤษให้แก่เด็กในหมู่บ้านบ่อใหญ่และหมู่บ้านใกล้เคียง โดยไม่คิดค่าใช้จ่าย โดยจะสอนภาษาอังกฤษให้เด็กทุกวันเสาร์อาทิตย์ เวลาช่วงเย็นนาน 1 ชั่วโมง ก่อนจัดกิจกรรมนันทนาการและการเล่นกีฬาเปตองให้เด็กได้ออกกำลังกายห่างไกลยาเสพติด เชื่อมความสามัคคีในหมู่บ้านและไม่ติดเกมหรือโทรศัพท์ โดยมีนายบุญลือกลั่นยิ่งผู้ใหญ่บ้านหมู่ 3 บ้านบ่อใหญ่ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านและผู้ปกครองเข้าร่วมกิจกรรม นายจอห์นฟรอมอิงแลนด์อายุ 58 ปีชาวอังกฤษเปิดเผยว่า ตนมาอยู่เมืองไทยกับภรรยาได้ 8 เดือน เป็นคนรักเด็กๆ พูดคุยกับเด็กๆ ไม่ค่อยรู้เรื่อง จึงผันตัวมาเป็นครูสอนภาษาให้เด็กในหมู่บ้าน เพื่อให้เด็กได้พูดคุยกับชาวต่างชาติ โตขึ้นมีงานดีๆทำ จึงอยากสอนเด็กทุกคนให้พูดภาษาอังกฤษได้ ตนคาดหวังว่าหากเด็กๆ ได้เรียนภาษาอังกฤษเด็กๆ จะได้มีความรู้และได้ทำงานเป็นครู เป็นนายธนาคาร เป็นผู้จัดการได้ หากทุกคนได้เรียนภาษาอังกฤษ ภาษาอังกฤษต้องมีบทสนทนากัน ถึงจะพูดได้ถูกต้องและมีความรู้ติดตัวไป ตนได้เอาหลักสูตรการเรียนการสอนในการใช้ภาษาในชีวิตประจำวันมาสอนเด็กๆ นายบุญลือกลั่นยิ่งผู้ใหญ่บ้านหมู่ 3 บ้านบ่อใหญ่กล่าวว่าสำหรับจอนมาเป็นจิตอาสาสอนภาษาอังกฤษเบื้องต้นให้แก่เด็กๆในหมู่บ้าน ตนได้ให้จอนตัดสินใจว่าจะให้เด็กมาเรียนตอนไหน เลิกเรียนตอนไหน หรือจัดกิจกรรมอะไร เด็กๆในหมู่บ้านได้ความรู้ภาษาอังกฤษเบื้องต้นพูดคุยได้ ห่างไกลจากโทรศัพท์ยาเสพติด สร้างความสามัคคีให้เด็กๆต่างหมู่บ้าน ที่ผู้ปกครองสนใจส่งมาเรียนภาษาถือว่าเป็นกิจกรรมที่ดีต่อเด็กๆ
อยากเด็ก รู้เรื่องทุกอย่างภาษาอังกฤษเพราะว่าวันข้างหน้าอาจจะมีงานดีใช่ไหมครับ เพราะว่า เมืองไทย ทุกเด็กไม่มีโอกาสเรียนภาษาอังกฤษเพราะว่าต้องจ่ายตังค์ใช่ไหม ผมอยากสอนเด็ก ทุกคนเพราะว่าสงสารเพราะว่าไม่มีโอกาสเรียนโอเคครับ
คาดหวังว่าเด็กๆจะได้อะไรจากการเรียนภาษา
โอ้ถ้าเด็กจะเรียนภาษาอังกฤษ จะมีโอกาสมีงานดีใช่ไหมทำงานใน ทำงานโรงเรียนได้ทำงานเป็นครูได้ทำงานธนาคารได้เป็นผู้จัดการได้เพราะว่าทุกคนต้องรู้ภาษาอังกฤษถ้าจะเอางานดีใช่ไหมครับ ผมอยากสอนทุกคนรู้ภาษาอังกฤษ ต้องมีบทสนทนากันภาษาอังกฤษ เพราะว่าถ้าจะมีบทสนทนาอังกฤษ ได้มีงานดีโอเคไหมครับ
เพราะเขา อาสาสมัครคือว่าจิตอาสาสอนภาษาอังกฤษเบื้องต้นให้เด็กๆครับผม
อืม ครับแล้วมีกิจกรรมอะไรอีก
กิจกรรมคือ เขาจะมีสองคนแล้วผมก็จะเลยมอบ หน้าที่ให้เขาเลยว่าให้เขาตัดสินใจเองว่า มาเรียนตอนไหนเลิกเรียนตอนไหนกิจกรรมแบบไหนคือให้เขาเป็นคน
อืม
จัดแจงเองเลยครับ
ครับสำหรับเด็กในชุมชนเนี่ยได้รับอะไรจาก การเข้าร่วมกิจกรรม
มันก็ได้หลายอย่างครับคือได้ความรู้ของภาษาอังกฤษเบื้องต้น ก็ห่างไกลจากโทรศัพท์ได้สักพักหนึ่งแล้วก็ได้ความสามัคคีเขาจะได้มารวมกันปกติแล้วเขาจะเรียนคนละที่กันเขาจะไม่ค่อยรู้จักกันมาก
อืม อืม
แล้วมันที่มาเรียนไม่ใช่เฉพาะเด็กที่ บ้านบ่อใหญ่อย่างเดียวครับเป็นเด็กรอบๆนี้ด้วยครับ
และทั้งหมดนี้นะคะคือสถานการณ์ข่าวประจำวันนี้ค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามการรายงานข่าวได้ใหม่ในทุกวัน ผ่านทางช่องสีเจียนตึงเคเบิลทีวีหรือทางโซเชียลต่างๆ ได้ที่เพจ Facebook Instagram YouTube และ TikTok ได้ที่ GTV New Cable TV หรือติดต่อโฆษณาประชาสัมพันธ์ได้ที่บริษัทเคเบิลหัวหินจำกัด โทร 062-965244 สำหรับวันนี้ดิฉันจุฑามาศเพชรอยู่ต้องขอลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ